สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปจับปลาด้วยกันนะคะ เราจะไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะจับกันยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ทุกคนคะวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาจับปลาด้วยกันนะคะ ซึ่งเรามีเวลาแค่แป๊บเดียวนะคะ ด้วยความที่เราไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆนะคะ เราก็เลยชวนกันมาจับปลาค่ะ
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราถึงแม่น้ำแล้วนะคะ ตอนนี้เราเตรียมการที่จะจับนะคะ ดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเคลียร์พื้นที่นะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องให้น้ำไหลออกมานะคะ ซึ่งเขาน่าจะเรียกว่าฝายกั้นน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่จะทำยังไงก็ได้นะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องให้น้ำออกมาจากที่กั้นน้ำนะคะ เวลาเรากั้นน้ำแล้วอะน้ำมันชอบออกอะค่ะ เราก็เลยต้องทำดีๆนะคะ ถ้าเราจับปลานี่คือขอร้องไม่ต้องให้น้ำออกมานะคะ เพราะว่าเวลาเราจับมาอย่างเมามันอะน้ำมันชอบออกมานะคะทำให้เรานั้นเหนื่อยกว่าเดิมนะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราต้องวิทน้ำแข่งกับน้ำที่มันไหลออกมานะคะ ทุกคน เราก็เลยต้องทำให้ดีตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาทำซ้ำใหม่นะคะ การที่เราใช้ถุงพลาสติกนะคะ มันมีข้อดีหนึ่งอย่างก็คือเราไม่ต้องขุดดินเยอะนะคะ ถ้าสมมติว่าเราใช้อย่างพวกกระสอบหรือว่าใช้ใบตองนะคะ เราต้องขุดดิน โอ้โห ตั้งหลายเท่าค่ะทุกคน แต่รู้สึกว่าเรามาใช้พลาสติกนี้นะคะ เราขุดดินแค่นิดนึงนะคะ เพื่อที่แบบจะปิดแค่ด้านล่างตรงน้ำนะคะ แค่เราทำที่กั้นน้ำก็ปาไปชั่วโมงกว่าแล้วนะคะทุกคน ซึ่งเรามีเวลาแค่อันน้อยนิดนะคะ อย่างที่บอกไว้นะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่ามีแค่ครึ่งวัน แค่เดินทางมาก็กินเวลาไปตั้งเยอะแล้วนะคะทุกคน เรากว่าจะเสร็จแล้วก็กว่าจะได้จับปลาก็คงจะมีแค่นิดเดียวเนาะ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เรามากันแค่4คนแล้วก็มาช่วงเวลาสั้นๆนะคะ เนี่ยเราเริ่มทำการจับแล้วนะคะทุกคน วิดน้ำเป็นอะไรที่เหนื่อยมาก เหนื่อยเป็น 2-3 วันเลยค่ะทุกคน ดูซิว่าน้ำกับเราอ่ะ ใครจะชนะ <laughs> มันต้องเป็นเรานั่นแหละ เรามากันตั้ง4คน น้ำมาแค่สายเดียว <laughs> เราจะมาดูกันนะคะว่าเราจับปลากันได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ก่อนจะไปถึงจับอะแรงหมดตั้งแต่วิ่งน้ำแล้วค่ะทุกคน น้ำก็ไหลมาไม่หยุดเลยค่ะ
เราหนีมาวอร์มร่างกายก่อนนะคะ ขอจับก่อน
มันต้องกัดเจ็บแน่เลย อะไรคือเจ็บดิ
พวกเราก็สลับกันวิดน้ำนะคะทุกคน เพื่อที่จะแบบไม่ต้องเหนื่อยแค่คนเดียวนะคะ เหนื่อยกันทั้ง4คนเลยค่ะ สลับกันไปสลับกันมา โอ้โห น้ำมันไหลนะคะ เราต้องกั้นอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องให้มันไหลนะคะ
ปุ๋ยแล้ว ปุ๋ยแล้วสองตัวเออใช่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 
ว้าวอ่ะ ฮะรับมาเรียกอีกคนก็ได้
อุ้ยทำไมเก่งจัง เอามาดูเชีย
ว่ายังไงถึงอะไรกัน
โอ้โอ้
ไม่ใส่วะ
มาดูได้ปะ
เว้ย เชี่ยเข้าในรูเฉยเลย
ว้าว
โอ้โอ้มาตัวไหนแม่ตัวไหน
เชี่ยเอาปูไหม
เอาเฉยเลยเฉยเลย
เออ อ่ะ
เดี๋ยวเอาไปให้แมวกินโอ้ก็จะโดนเลยไหมล่ะเอาทิ้งเลยจับปลาก่อน
อ่ะ ไปนะ ทิ้งเลย ใหญ่ไหม
นี่แล้วก็เอาก็เห็นนี่ออกอ่ะแล้วอย่าได้นี่ถูที่เลยเลย
ไม่ใหญ่หรอก
ไม่ดูนี่มันนั่นอ่ะ
นี่
ปลาขาว
เรียกว่าปลาจัดนะครับทุกคน
ปลาอะไรนะ
ปลาจัด
ปลาจ่า
โอ้น้องมาเลย จับแล้ว
ไปนู่นแล้ว
ไม่ใช่ปูนะปลา
โอ้ย
มีอยู่ต้น โน่นโน่นที่ขาที่ขาที่ขา โน่นโน่นโน่น
ปลาอะไรวะเนี่ย
ปลากั้ง
ใส่เลยใส่เลย ปูนะคะปู
เขาเรียกว่าปลากั้ง
ปลาแล้วไข่แล้วไข่แล้วปลาก้างกับปลาจ่า
ปลากั้ง
มาดิเขาเรียกว่าอะไร
ได้กี่ตัวปลาหากล้วยได้เหรอ อีก10 ตัวป่ะเนาะ แม่
รู้ป่ะตัวอยู่
เนี่ยเอาไหนไหนได้นี่ได้เหรอเนี่ยเหรอ
อุ้ย
ไม่มีรู มีรูเหรอ นี่คน
โอ้โหอันหัวหัวเลย
ได้เหรอ นี่เหรอ
ได้เหรอ ดูสิ
โอ้
ปลาช่อนเออปลา มา จ้ะ มาโฟกัสเลย น้ำมาแล้วนะ ว่าตึงอันอยู่ โอ้ว่าตึงอันสองอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
ที่ไหน
ไอ้บ้าตึงอันบ้าแต่หลายยี่แม่ เออคนฝีมือไม่ถึง เดี๋ยวก่อน ที่สนุก กูจะได้จับปลาตัวเล็กก็
อย่างนี้แล้วเหมือน
พี่น้ำพี่น้ำพี่น้ำพี่
กูแต่ปากกลางเฮ้ย ได้เหรออืมได้กูอย่างนี้หมอ
คือเลยโอ้ มาที่ยาเลยโอ้ยเดี๋ยวคือชั่วโมงดิ
มาร้ายมันเนี่ยบ่ มาร้ายเหรอ ยังไง
มาอยู่เมื่อไหร่ให้เราสิ อันนี้เราบอกเส้นเราถุงมืออ่ะก็
อ่ะกู
กุ้ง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  มือเอาเนี่ยมาคุยกันเนี่ยเนี่ยแม่ของเนี่ยแม่แล้วคนนี้ ต่ออีกนิดดิ คนจับไม่ได้ว่าน้ำอะไรยังไงก็จับไม่ได้สวย
ใช่ใช่เยอะ
ทุกคนกูว่ากูมาเลย
มากมากอะ โอ้โอ้
ไม่หนีแล้ว
โอ้
เนี่ย คนจับไม่ได้ยังไงก็ได้ชั่วโมงจอเสียอยู่เอาเว้ย มั่วมา ชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
ว่าจะเขาต้องกู
เออกุ้งเนี่ยกุ้งเนี่ยที่จะมั่วกุ้งเนี่ย
เสียเขาจะไหนยัง เขาจะยัง
อันนี้ก็ชั่วโมงจะจงเราแห่กุ้งแห่ก็แห่แห่ฮัลโหลปกติเราเว้ย อะไรวะเนี่ย กูคุยเยอะนะ
มันพ่ออย่างเงี้ยเดี๋ยว มันพ่ออย่างเงี้ยเดี๋ยวเฮ้
มันหนีแล้วโอ้โหเอาไว้กุ้งนะมันจมสินี่ดิ
มันเสียแล้วไง
เงาหรอ ที่ ไอ้ก็จงเราดูเออ
อยู่หัก
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเจโร
ไหนเฮ้ย ไหนบอกมา ตกใจ
啊，就俺查好俺，哎，俺查好公呢，哦，
ลองไปเดียว น้ำพันยัง
他那哦，你多你俩就了，喂，
เอาละกัน
我公那这么些的。
ปลาหนึ่งตัว
นี่เขาเรียกว่าปลาอะไรนะ ปลาฮักกล้วยนะคะทุกคน
โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ ได้ละ หายแล้ว นี่ดูแล้วว่ามันอยู่แล้ว โอ้ นี่จะไม่ตัวเลย กันลังอยู่ อ่ะ 那么就你，那么就来。 ปลา
ตัวใหญ่
มีปลาเขาด้วย วันนี้ก็อยู่ว่าปลา
มัน
ฮะ ไม่ใช่ ตัวนั้นเหรอ ไหนดูดิ โอ้ย แม่จ้องเลยหมอ อันนี้ก็ต้องเห็นนะทุกคน ทำไมใครดี โอ้ย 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 โอ้โห โคตรใหญ่อ่ะดูดิ เนี่ยอันนี้มึงก็ เดี๋ยวนี้เนี่ย เว้ยอันนี้ฮัลโหลให้ดูดูอันนี้ไม่เอาอ่ะ โอ้โอ้ แม่แม่แม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ทำอย่างเงี้ย อันนี้ ไม่อยากว่ากู โอ้รู้
สำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้ก็เรามาเพื่อสนุกสนุกแก้เบื่อกันนะคะทุกคน ดูสิคะห้วยที่เรากั้นนะคะ ตอนทำอย่างยาก ตอนทำลายอย่างง่ายค่ะ ชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือกุ้งที่เราจับมาเมื่อกี้นะคะ ใสมากเลยค่ะ อันนี้ก็ปลาที่เรานั้นแยกออกมาเป็นส่วนเป็นส่วนนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ